อะไรที่เป็นปัจจัยที่ทําให้คุณดรงและโทเลนประสบความสาเร็จในวันนี้สิ่งแรกผมคิดว่าเรื่องของการบริหารงานบุคคลเป็นเรื่องสําคัญมากๆนะครับเพราะว่าทุกอย่างถึงแม้เราจะใช้เครื่องจกักรทุกวันนี้เนี่ยแต่ว่าเราก็ยังต้องพึ่งพาบุคลากรที่มีความสามารถนะครับ ในการนำพาบริษัทไปสู่จุดหมายเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้นะครับซึ่งทางบริษัทเราก็เห็นเห็นถึงบุคลากรนะครับซึ่งเราจะต้องปั้นรุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่นนะครับซึ่งคิดว่าเป็นปัจจัยสําคัญมากๆที่ทําให้โทรเรย,ยืนหยัดมาได้จนทุกวันนี้ครับถ้าผมจะถามว่าในการพัฒนาคนในประเทศไทยเราจะทําให้สําเร็จอย่างโทเรได้ไหม ผมคิดว่าได้นะครับคิดว่าน่าจะน่าจะได้นะครับคือการพัฒนาคนไม่ว่าจะในประเทศไทยหรือหรือหรือต่างชาติหรืออะไรก็ตามนะครับเนื่องจากโทเรเป็นบริษัทในเครือของบริษัทแม่ที่ญี่ปุ่นนะครับและบังเอิญผมได้เป็นผู้บริหารคนไทยคนเดียวระดับสูงคนไทยคนเดียวในในในองค์กรนะครับเราก็พยายามที่จะให้เล็งเห็นถึงความสามารถนะครับแล้วก็ศักยภาพของคนไทยที่เรามีอยู่นะครับด้วยการผสมผสานในการบริหารระหว่าง เทคการบริหารงานของญี่ปุ่นกับไทยเข้าด้วยกันนะครับซึ่งทุกวันนี้เนี่ยเราก็ประสบความสำเร็จมากพอสมควร,ครแล้วมีปัญหาอะไรไหมครับในการปรับใช้วัฒนธรรมองค์กรของญี่ปุ่นอของคนไทยเรื่องอันนี้คงต้องมีแน่นอนปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันยังน้อยเราญี่ปุ่นกับไทยเนี่ย มีความใกล้เคียงกันในหลายๆด้านนะครับโดยเฉพาะความคิดของบุคลากรหรือความคิดของมนุษย์ในในมนุษยชาติของเรานะครับในความคิดจะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นัเพียงแต่วิธีการทํางานวิธีการคิดเนี่ยอาจจะมีข้อแตกต่างกันซึ่งเราก็มักจะดึงข้อดีของญี่ปุ่นที่มีอยู่เนี่ยมาปรับใช้ค่ะเดีวยวกันเราก็ต้องดึงข้อดีของไทยเราที่มีอยู่ที่ญี่ปุ่นขาดเนี่ยมาผสมผสานกันให้ให้ให้ ได้กลมกลืนมากที่สุดนะครับข้อแนะนาของผมเนี่ยสิ่งแรกเลยคือเราต้องรู้จริงว่าสิ่งที่เราต้องการและเราอยากจะได้เนี่ยคืออะไรนะครับซึ่งเราก็พยายามที่จะเน้นบุคลากรของเราโดยพอสมควรเรื่องขององค์ความรู้ต่างๆที่จะต้องรู้จริงในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เราจะผลิตหรือจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยสิ่งแรกเนี่ยความรู้เป็นสิ่งสําคัญมากๆนะครับต้องมีความรู้จริงใช่ไหมครับต้องมีความรู้จริงครับก็ต้องมีความสามารถตามความรู้นั้นด้วยครับ ใช่ไหมครับในขณนะดเดียวกันเนี่ยทางบริษัทก็ต้องมีแผนการ,การหรือ,รอ uh, tools ต่างหรือเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเพื่อที่จะให้พัฒนาไปตามเป้าหมายหรือเดินดาเนินไปได้วยกันได้ดีนะครับ